สวัสดีครับเชียร์มาตกกันใหม่กันนะครับ วันนี้เรากลับมากับของขายกันบ้างนะครับ ของขายในวันนี้เนี่ยก็ น่าจะชื่นชอบกันอยู่นะครับ เพราะเป็นของที่มีการขอกันเข้ามา ระดับหนึ่งแล้วกันระดับหนึ่งใช้คำว่าระดับหนึ่งแล้วก็มีของเก่าๆกลับมาขายด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราก็ไปเริ่มชมกันเลยดีกว่านะครับ ของขายรอบนี้เนี่ยจะเริ่มแต่วันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็อยู่กันยาวๆไปจนถึงวันที่ไม่ยาวนี่หว่าวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ก็ประมาณ week 2 week นะครับประมาณ10 วัน 11 วันได้อะไรแถวๆนั้นนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาเป็นแบบกล่อง token box นะครับ ที่ซื้อได้ในราคา 6 เพชรเท่านั้น ถ้าเกิดน้องได้ของที่ต้องการจากกล่องก็ดวงดีไปก็คือ 6 เพชรก็เอาไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้นะครับ ก็สามารถสะสมโทเค็นเนี่ยไปแลก ของ ที่น้องอยากได้ได้นะครับ ของหลักๆที่จะรีวิววันนี้ก็จะมี 5 ตัวด้วยกันครับ ก็เป็นของเก่าหมดเลยนะครับ ชุดทั้งนั้นมาเริ่มดีกว่า ชุดแรกนะครับ โอ้โหวันนี้ <coughs> ยาวไกล แบบ อยากจะมีที่เลื่อนเร็วๆซะเหลือเกิน นะน่าจะอยู่หน้าเกือบแบบสุด ไปเพ่ไปเพ่ยาวไปเพ่ ยาวไปเพ่ ยาวไปเพ่ ไกลไกลนี้ไกลนี้ โอเค ชุดแรกคือชุด Step Up นะชุด Step Up ชายก็มี 4 ชิ้นด้วยกัน พี่ยังไม่มีกันวะ เดี๋ยวกดละ นะ part แรกคือ part ทรงผมนะครับ part 2คือ part เสื้อแนวแบบฮิปฮอปหน่อยๆนี่ part 3คือกางเกง แล้วก็ part 4คือรองเท้าเปิดเลยละกัน นะครับ อันนี้ถ้าเกิดดวงซวยก็สามารถแลกได้ในราคา 199 โทเค็นนะครับ ใครดวงดีก็เอาไปเลยนะ อันที่2นี่ ชุดเทควันโดสายดำผู้ชายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ เมื่อก่อนแบบ ดังมากนะครับ ดังมาก 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือตัวเสื้อเทควันโดสายดำนั่นเอง ชิ้นที่2ก็คือกางเกงนะครับ เผื่อใครอยากจะแบบว่าเนียนเป็น อะไรนะ โกโจ ซาโตรุนะ ก็เอาเสื้อกางเกงขาวนี้ไปใส่ได้แล้วก็ โครงการคนละครึ่ง รองเท้านะครับ ก็เป็นรองเท้าเทควันโด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดังนะครับ ในสมัยก่อน สมัยนี้ก็มีคนใช้อยู่บ้าง แต่อาจจะไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 199 โทเค็นนะครับ สำหรับคนที่ดวงสวย ใครดวงดีก็เอาไป อันต่อมา ลองเลื่อนมา ต้องค่อยๆหาแล้ว นี่มันน่าจะแทรกๆอยู่ ชึบ ชึบ อันนี้ King a Crown นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแนวแบบโจ๊กเกอร์ ตัวร้ายหน่อยๆ ดูการแต่งหน้าของเขา นะ ชุดนี้จะมีแบบเหมือน ยิ้มยิ้มการยิ้มนะ เป็นฟันแล้วก็ปากแดง มีทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ part แรกคือทรงผม แนวแบบพวก jester โจ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้ part 2อย่างเท่เป็นการแต่งหน้านะครับ เปลี่ยนสีตาด้วยนะ กลายเป็นตาสีแบบม่วงๆ แล้วก็แต่งหน้าแบบชาวร็อก part 3คือตัวนี้นะครับ เสื้อ part 4กางเกง แล้วก็ part ที่ 5 ก็คือรองเท้า อันนี้นะครับสำหรับใครที่ ดวงดีๆ ก็ได้จากตู้อย่างที่บอกไป แต่ว่าใครดวงซวย อยากเก็บโทเค็นสะสมไปแรกก็อยู่ที่ราคา 249 โทเค็น นะ นี่สำหรับชุดนี้ <coughs> ต่อมาชุดจะดูเป็นผู้เป็นคนนิดหนึ่งนะครับสำหรับชุดต่อไป แต่ต้องค่อยๆหา เพราะชุดมันแบบ ผ่านตาไปง่าย ชุดมันดูเป็นแบบชุดธรรมดาธรรมดา ผ่านไปแล้วหรือยังนะ ผ่านไปแล้วหรือยังนะอ๋ออีกเกือบผ่านนี่ชุดนี้ Barbaric Rider นะครับ Barbaric Rider ก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบนักบิดแบบแนวแบบ Barbarian หน่อยๆนะครับ ลุยๆหน่อยๆตัวนี้ความจริงชุดสวยมากเลยนะครับ หลายชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อกางเกงหรือว่าการแต่งหน้าก็ตามนะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน หมุนแบบไกลๆสัก 3 รอบปั๊บหมุนใกล้ๆ โอ้โห หน้าพี่หวานนะพี่ไว้หนวดซะ part แรกนะครับ part เสื้อนะ เสื้อเป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ตนะไรเดอร์ ห้อยสร้อยทองนะครับ มีสัก2แขนเลยตัวนี้ เก่าปะละนะ part ที่2 part กางเกงสวยนะครับกางเกงมีลายแบบเหมือน เป็นหน้ากากแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็มีไฟขึ้นมา กางเกงตัวนี้ก็ไปใส่ชุดอื่นได้นะครับ มันแบบเรียบๆดีนะครับ ใส่ง่าย รองเท้าอันนี้ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีอะไร นะ หนวดนะครับ หนวดจะอยู่ใน part การแต่งหน้า ใครที่อยากได้แบบหนวดแบบ ที่แบบกันมาอย่างดีแล้วนะครับ ก็หนวดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ใส่กับตัวละครไหนก็ได้นะครับ ตัวละครน้องจะมีหนวดเยอะแล้วหนวดนี้ไปเสริมก็ได้ หรือว่าเป็นแบบฟูฟล่าที่ไม่มีหนวดเราก็แปะหนวดเข้าไปก็ได้ อันสุดท้ายก็คือทรงผมแบบ เรียกว่าเกรียนติดหนังหัวนะทรงนี้ใครที่แบบ อยากตบเนี่ยก็ทรงนี้ไปใช้ได้ ใครที่อยากจะบวชก็เอาทรงนี้ไปใช้ได้นะครับสาธุ นะ ตอนนี้อยู่ที่149โทเค็นนะครับ ก็ ถูกสุดเลยเหรอโอ้สวยจะตาย ชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้าย อันนี้ก็เป็นชุดที่น่าจะ รอกันอยู่ นะ อยู่ไหนล่ะ สำหรับชุดนี้นั่นเอง Pineapple Spree นะครับ หรือชุดสับปะรดเสียงไม่มีแล้ววันนี้ ชุดสับปะรด นะ ชุดนี้ก็เฟี้ยวนะครับ ผู้เล่นไทยเราชอบชุดอะไรแบบปั่นๆสไตล์นี้นะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับหมุนแบบไกลๆปั๊บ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 และหมุนใกล้ๆ มันขาวเชียวใช้ยาสีฟันเลยครับ นะอันนี้ก็อยู่ในเทรนด์พลัสของแบรนด์กรีสปรีนะครับก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าชอบออกแบบชุดอะไรแบบแนวประหลาดๆมาให้เรา เลือกซื้อเลือกใส่กันนะครับ แต่ว่าอันนี้สวยดีนะครับพาเสื้อนะข้างในเป็นเสื้อยืดแล้วก็ข้างนอกก็ ใส่เสื้อเขาเรียกว่าเสื้อเชิ้ตทับนะครับที่แขนเนี่ยมี กำไลรูป สับปะรดด้วยนะครับ ตัวเสื้อก็เป็นลายผลไม้น่ารักนะผลไม้เมืองร้อน part ที่2กางเกงนะครับกางเกงนี้ก็เห็นคนใส่เยอะเหมือนกันนะครับเป็นกางเกงสับปะรด สีเหลืองส้มเขียว part ที่3รองเท้าอันนี้คนก็ใส่เยอะเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นรองเท้าที่มีสับปะรดมาติดรองเท้าแตะ และ part สุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือหน้ากากความจริงมาอยู่ในโซนหัวหมดเลยนะครับ ก็จะใส่ทรงผมไม่ได้ นะก็เป็น ดีเจสับปะรดนะสุดเฟี้ยว ฟันขาวนี่ อันนี้ถ้าเกิดใครดวงซวยก็สามารถมา แลกได้ในราคา 299 โทเค็นแต่ว่าใครดวงดีเนี่ย6เพชรก็อาจจะออกเลยก็ได้นะครับ จบนะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจ้า